ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ วันนี้เช้าพามาถุงหนึ่ง อ้าวถุงนี้ พระบูชา นี่ นะถ้าชาติแบบเป็น100 ปีอ่ะก็ต้องชาติเก่าๆแบบนี้ นี่ใครจะไปบูชานี่ปิดกรมตำรวจพี่ชายสม0413 78118 สามกษัตริย์ อ่ะพี่ชายสมจะปิดเท่าไหร่ใส่ตัวเลขมาสิครับ เส้นคอไม่ค่อยชัด อ่ะ นะครับผมรอพี่ชายสมใส่ราคาเลย ตามใจพี่เลย นะครับ หรือพี่ จะเอากระเช้า ไปใส่ด้วย โหใจร้ายใจร้ายมากใจร้ายมากใจร้ายสุดๆอันนี้ซื้อเงินพ่นทรายยังพอได้เลยใจร้ายกับผมมากพี่ชายสม อ่ะพี่ชายสมผมบอกเลยนะ ผมเอา 15,000พี่ชายสมเอาหรือไม่เอาแค่นั้น ปิดอยู่แล้วนะครับ อ่ะรายการนี้ผมขออนุญาตให้พี่ชายสมนะรู้มือกัน นะครับ ส่วนอันนี้กระเช้าทอง อันนี้ต้องใส่ พระ กิ่งมะไทย รูปหล่อจะสวยจะสวย นะครับ สวยมาก หลวงพ่อพินแหมใครก็ถามแต่พ่อพินเอาพระบูชาไปบูชากันครับองค์นี้หน้าตัก2 นิ้วครึ่ง นี่องค์นี้เอา 2,000 พอ เอา 2,000 พอ พระแบบนี้มีการเปิดเนตรมาแล้วครับ ใช้บูชาบนหิ้งพระได้เป็นสิริมงคล เป็น100 ปีครับ เขาเรียกว่าพระรัตนะ อยากดูลูกอมพ่อพินยังมีไหมมีอ่ะผมมีอยู่แล้วครับ สูงเท่าไหร่แอดมินต้องเอาใบบรรทัดให้พี่แล้วล่ะเนี่ยดูนะพระบูชารัตนะราคา 2,000 บาท 1,800 ได้ไหมอ้าวพี่มดเอ็กเอาไป นะครับพี่มดเอ็กเอาไป นะครับส่วนอันนี้ พร้อมซองคาถาเดิมๆจากวัด ซองเดิมจากวัดรส200สมัยก่อนมีการเอามาแยกหน้าแยกอะไรกันด้วยผมแยกไม่เป็น เนี่ยเล่นบล็อกจริงเล่นแท้ พอแล้ว เหรียญหลวงพ่อบุญจันทร์วัดหัวหิน นะครับต้องบอกว่าไม่ใช่ทางผมเนี่ยต้องไปถามคนพื้นที่เขานะครับ PS อ่ะปู่ทวดแขวนแล้วไม่ตายโหง อันนี้พร้อมมีกระดาษคือถ้ามาจากวัดอ่ะจะมีกระดาษแบบนี้มาเลย กระดาษคาถา นี่ จะปิดกี่องค์ก็ได้ ผมเอาองค์ละ300เอาองค์ละ300เอา อันนี้น่าเอาปี25เปล่ารอส200อะครับ องค์ละ300พอ ไม่จำเป็นต้องแพงอาจจะพิมพ์ปิดกี่องค์ก็ได้
พี่ทวีปิด10 องค์
พี่ทวีปิด10ถึงพี่ KP พี่เกียงน่าจะเหลือประมาณองค์หนึ่งนั่นแหละ ไม่น่าจะพอ จบที่พี่ KP นิรุตนะครับ แอดมินนับลูก37ไหมลูก ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดประเด็น ผมต้องบอกแบบนี้เลยครับว่าเรื่องราคาพระอย่าถามผมเลยครับ เนี่ยฮะผมไม่ค่อยชี้นำเรื่องราคาพระ เอาว่า ผมแบ่งปันพระเครื่องเนี่ย อันไหนที่ผมแบ่งปันน่ะแล้วมีคนเช่าจริงอ่ะยึดอันนั้นเป็นราคาที่มีคนเช่าจริงได้ แต่ถ้าจะถามว่าองค์ไหนราคาเท่าไหร่อ่ะ ผมไม่แนะนำนะผมไม่แนะนำเพราะอะไรรู้ไหมฮะผมไม่มีสิทธิ์จะไปชี้นำได้ อย่างเช่น พระองค์นี้ผมบอกว่า 2,000 นะ ผ่านไปครึ่งปีพระขึ้นไป 8,000 ตอนนั้นมีคนเอาคุณ 3,000 คุณไม่ซื้อ เพราะผมบอกว่าเล่นอยู่ 2,000 คุณจะโกรธผมไหม หรือพระบางอย่างพี่โอ๊ต 3,000 ซื้อได้ไหมผมบอกศรัทธาก็ซื้อไปไม่ค่อยเจอนะหายาก วันดีคืนดีพระลงเหลือ 2,000 พี่โอ๊ตเอา 3,000 ผมซื้อมาให้ ก็วันนั้นน่ะผมซื้อองค์นี้เพราะพี่บอกให้ซื้อ 3,000 นะมันไม่ใช่ไง พระองค์เดียวเนี่ย นะ ถ้าคุณอยากจะขายคุณตั้งราคาที่คุณอยากได้กำไรไปเลย คุณตั้งแพงถ้าคนที่คุณไปตั้งราคาให้เขาเขาศรัทธามากเขาก็ซื้อแพง ถ้าเขาศรัทธาไม่ถึงเขาก็ต่อ ก็อยู่ที่ว่า คุณแบ่งเขาได้ไหมล่ะ ถ้าคุณหวงมากก็ไม่ต้องให้ ถ้าคุณไม่หวงคุณก็ให้ไป ไม่มีราคากลางครับ แล้วจะหาพระใช้สักองค์อ่ะต้องกลัวแพงไปต้องกลัวอะไรไปพอดีตายก่อนครับ ชะตาจะขาดอยู่แล้ว เขาบอกให้หาพระองค์นี้ใช้ร้านจะเจ๊งอยู่แล้วเขาบอกให้หาหลวงพ่อนี้ใช้ เข้า 5,000 ไปถามเซียนเซียนบอกน่าจะอยู่สัก 3,000 นะแต่เซียนไม่มีของให้คุณหรอก คุณได้พระองค์นั้นช้ามาอาทิตย์หนึ่งถูกรถชนตายไปแล้วคุณได้พระองค์นั้นช้ามาสักอาทิตย์หนึ่งยอดขายไม่ดีร้านโดนยึดเจ๊งไปแล้ว ซื้อพระองค์เดียวมาใช้ทำไมต้องคิดเยอะครับ ซื้อโทรศัพท์มือถือคุณคืนก็ได้เปล่า ซื้อรถขับคุณเอาไปคืนได้กำไรไหม ซื้อยากินน่ะกินหายแล้วเนี่ย เอายาไปขายคืนร้านยาได้เปล่า พระองค์หนึ่งซื้อ 5,000 ขึ้นไป 30,000 กำไร 25,000 คุณเป็นมหาเศรษฐีแล้วครับ พระองค์หนึ่งซื้อมา 5,000 เซียนจะติ้งต้องปัญญาอ่อนจะบอกพระลงเหลืออยู่ 3,000 หายไป 2,000 คุณจนปัญญาจกนะ แต่พุทธคุณที่หลวงพ่ออยู่ในคอคุณเขาช่วยคุณน่ะมันมากมายมหาศาลกว่านั้น ผมจะพูดแบบนี้เสมอและบ่อยมากอยากถามราคาพระเล่นเท่าไหร่คุณถามที่อื่นเลยไม่ต้องมาถามผม แต่ถ้าถามว่าพระหลวงพ่ออะไรเก่งยังไงดียังไง นะครับถามผมได้ อ่ะส่วนอันนี้25พระพุทธศตวรรษ สวยทุกองค์ อ้าว ลูกอมพ่อพินลูกอมพ่อพินผมแบ่งไปเม็ดละเท่าไหร่ไม่รู้แอดมินแบ่งให้ไปก็หาใหม่ไม่ได้แล้ว ก็เล่นมา20กว่าปีก็ไม่ได้ไม่เคยได้อย่างที่ผมแขวนคออยู่เนี่ยครับ นี่ องค์หลวงพ่อขุนแผนเนื้อเมกสิทธิ์25ศตวรรษองค์ละพันครับอ้าวใครเอาพิมพ์ปิดไปองค์ละพันมี4องค์ มี5องค์อ้าว เนี่ยพระที่พิธีดีที่สุดในโลก 5 องค์องค์ละ 1,000 บาทครับ อ้าว6 องค์ครับองค์ละ 1,000 บาทมี6 องค์อ่ะโอเค25พระพุทธศตวรรษถ้าคุณต้องการพระสักองค์ที่ทำให้คุณไม่ตายโหงได้25ศตวรรษครับ วันนี้ชอบพระไว้เยอะมากเนี่ยฮะนางกวักพ่อเดิมปี93นะฮะเนี่ยพ่อเดิมเนี่ย93พลาสติกเหมือนหลวงพ่อโอภาสีเลยไหม จริงครับบ้านไหนมีพ่อพินมีกินไม่ขาด แขวนพ่อพินมีกินตลอดกาลอันนั้นเขาเรียกว่าพระพ่อพินเนี่ยผมเรียกว่ายารักษาโรคครับ ท่านรอบด้านนะวัตถุมงคลท่านมีทั้งแก้ดวงตกแก้คุณไสยแก้จน นะครับ คุ้มครองตัว ฟันแทงไม่เข้าน้ำมันของท่านมีตั้งแต่มหาเสน่ห์ นะครับมีตั้งแต่ใช้แล้วเป็นใหญ่เป็นโตมีตั้งแต่ใช้เรื่องขึ้นลงขึ้นศาล นางกวักพลาสติกพ่อเดิม อันนี้ทันตัวพ่อเดิมปี93เอา 3,500 เห็นไหมฮะของที่ทันตัวพ่อเดิม แน่ๆ นะครับ 3,000 กว่าบาท เพื่อนมันคิดนานพอวันหนึ่งมีคนมาบอกโอ้แบบนี้ 30,000 แล้ว20,000 ซื้อได้นะรีบซื้อพุทธคุณเท่าเดิมอะไรที่ทันตัวพ่อเดิมครับ นะหาใช้กันผมเป็นคนที่เล่นพระเท่าที่ทันตัวหลวงพ่ออะไรที่ผมพิสูจน์ได้ว่าทันหลวงพ่อคือผมเก็บ แค่นั้นเอง นางกวักปู่ทิม อันนี้แจกปี17งานปิดทอง เลี่ยมพลาสติกสมัยก่อนนี่แพงนะครับ เลี่ยมพลาสติกสมัยก่อนเนี่ยแพงนะต้องสั่งเลี่ยม นะครับ เป็นเลี่ยมเดิมเพื่อที่แจกที่วัด อันนี้พ่อเต๋เหรียญก้นถุงใครแขวนพ่อเต๋เงินก้นถุงไม่ขาดกระเป๋าพ่อเต๋ 1,500 นางกวักปู่ทิม1,000 เดียว รูปหล่อพ่อเดิมหน้าแปลกๆไม่ค่อยเจอแล้วดิครับ พี่เสาเทวา 1,500 เนี่ยพ่อเต๋เนี่ยใช้ไปเลยครับพ่อทายังเรียกท่านพระศิวลีเลยครับ ปู่ทิมอ่ะบางรุ่นยังเกี่ยงกันเลยนะทันไม่ทัน แต่รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ใครไปงานผูกพระสีมาวัดละหารไร่ปี17ได้รับแจกมากันหมดอ่ะ นี่เลี่ยมทองมาเสร็จแล้วเหรียญพ่อลีเลี้ยงเงิน นี่ฮะ ไอ้เจ้าโอมยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยมั้งนี้เจ้าโอมกลับมายังลูกนักฟุตบอลผมเป็นช่างถ่ายภาพด้วย นี่เหรียญเนื้อเงิน พ่อลีวัดอโศการาม บล็อกนี้เลี่ยมทองให้ท่านเรียบร้อย นี่หลวงพ่ออุตตมะ ปากคำที่มีรูปท่าน เส้นนี้ 1,500 กล่องเนี้ยมิสามารถเหมาได้บอกเลย เพราะไม่รู้ว่า มีอะไรบ้าง ครับพี่ซิโก้เนี่ยใช้แบบนี้สบายใจมีรูปหลวงพ่อด้วย นะครับโอ้ กิ่งมะขอม ไม่ค่อยเจอเด้อ พี่ทวีสมเด็จ พ่อน้อยวัดธรรมศาลา นี่ หลังปั๊มหน้าเสือ อันนี้เด็ด อันนี้เด็ด สมเด็จหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาหลังปั๊มเหรียญ ผมไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังอะไรเลยนะผมต้องให้พี่ทวีก่อนเพราะพี่ทวีอยากเก็บ พ่อน้อยไปเยอะมาก อันนึงเป็นสมเด็จหลังยันนะทรงแผ่นดิน ก็ยันนะตัวนี้ก็อยู่ในหน้าเสือ ครับพี่ทวีคู่เนี้ยผมเอา 14,000 14,000 บาท ถ้าเป็นสมเด็จหลวงพ่อน้อยนะหลังกดเหรียญน่ะหรือว่าหลังยันเนี่ย แพงกว่าหลังเรียบ แล้วหายากด้วย เอาว่าทุกคนเล่นพระมาไม่มีอ่ะหายากกว่าจันลอย หลังยันนะทรงแผ่นดินอีก ครับพี่ทวีเนี่ยกดหน้าเสือกดเหรียญหน้าเสือ ผมให้คู่ นะครับ โหเนื้อต้องบอกเลยครับ อันนี้หายากหายากทั้งสององค์เลย นะครับผมให้ครบพี่ทวีครบคอลเลกชันเลย สมเด็จพ่อน้อยวัดธรรมศาลา อ่ะอันนี้ สวยน้อยหน่อยแต่สวย เนี่ยอันเนี้ยหัว 7,500 เนี่ยองค์เนี้ยหัว 7,500 บาท หายาก ที่หลังกดสมเด็จนะครับ ไม่สวยด้วยแพงกว่าที่แบ่งให้พี่ทวีด้วย แต่เอาเถอะครับ โอ้โหพี่ทวีปิด ถ้าพี่ทวีปิดผมเอา 6,000 พอสมเด็จพ่อน้อยเขียนว่ารุ่นหนึ่งมีไหม ผมไม่เคยเห็น ที่แบบหายากจริงๆส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยครับ หลังเรียบ กลับหาไม่เจอแล้วครับ สวัสดีครับพี่พงซ่า เอาว่าสมเด็จพ่อน้อยเนี่ยพิมพ์พระประธานเนี่ย เราเจอไหมที่หลังกด หน้าเสือเนี่ย หายาก รุ่นเดียวกันนะจะมีแบบหลังกด เหรียญ ทำน้อยครับส่วนมากเป็นหลังเรียบหมด ท้าวเวส โอ้พี่เลติวัฒน์ไม่ทันครับท้าวเวสประวัติศาสตร์ของอะไรเนี่ย ไม่รู้แล้วครับผมแบ่งให้กันหมดเนี่ย ผมไม่รู้ที่ไหนอะ ท้าวเวส เนื้อเงิน หรือไม่เงินก็ไม่รู้เอาไปองค์ละ500ขอบคุณเช่นกันครับพี่ทวีเอาไปองค์ละ500เอาองค์ละ500ประวัติศาสตร์จงอะไรธงชัยจอมราชัน
องค์ค่ะที่พระธาเทพหนึ่งองค์ค่ะ
อ๋อของเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตร พี่เต่านุ่มกับพี่คทาเทพ ของท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนึกถึงธงเลสเตอร์เลยฮะ ล็อกเก็ตพอสุดอันนี้น่าจะไม่ทันหลวงพ่อ เหรียญวัดหนังปี67ย้อนยุค เนี่ยก็เป็นพระที่เอาบล็อกเก่ามาทำเอาเหรียญมาถอด ปี67แบบนี้จะตีเป็นเหรียญเก๊ไหมล่ะ มันก็ไม่เก๊นะแต่มันเป็นเหรียญย้อนยุคแค่นั้นเอง ล็อกเก็ตล็อกเก็ต ล็อกเก็ตพอสุดไม่ทันมั้งอันเนี้ย นะครับเอา800พอ ใช่ อันนี้เพราะอ่ำ วัดชีปะขาวผมมีเหรียญหล่อหันข้างอยู่นี่ ถุงนี้เยอะเลยแหละผมจะบอกให้ อันนี้ พ่อเกษม เขมโกโอ้หน้าแขวนนะเป็นหยดน้ำ เป็นหยดน้ำหลวงพ่อเกษมเขมโกแหมพอดีเลย วันนี้มีพระซุ่มไหมพระซุ่ม
ซุ้ม
โอ้แอดมินเอ้ย แม่พอดีพอดีอะไรอย่างนี้ อุตตาผมเจอเนื้อคู่แล้ว ผมเจอเนื้อคู่แล้วนี่ อ้าว ช่วงนี้ใครจะแต่งบอกนะเดี๋ยวจะเอาไปรับไหว้ เดี๋ยวส่งไป ให้ช่างทำทองจัดการก่อนองค์นี้ เป็นพระผงที่สวยมากนะผมบอกเลย ผมไม่รู้มีกี่องค์อะ ผมเอาองค์ละ หลังเป็นรูปหนูด้วย พระบ้านก็จะประมาณนี้4 5 6มีเล็กมีใหญ่ด้วย เอาง่ายๆเลยครับเพื่อนๆครับ เอาคู่ละ500เอา คู่ละ500 หนึ่งคู่ คู่ละ500เล็กใหญ่2คู่7คู่ มี8คู่พอดีเอาไป7คู่พอ คู่ละ500มี7คู่ สุดแค่พี่ทวีครับ ถึงแค่พี่ทวีนะครับ เนี่ยโอ้เหรียญนี้เหรียญหายากนะเหรียญพ่อจี๊ด2490หลวงพ่อจี๊ดวัดลาดขวาง เอานะ100 คนจะรู้จักเก็บไว้ก่อน เป็นเหรียญเก่าเราก็ชอบ25พระพุทธศตวรรษ พระที่พิธีดีที่สุดในโลก เชื่อผมเถอะ แขวนไว้นะครับ25ใครที่ไม่มีพระแขวนคุณแขวน25ไปนะครับไม่ตายโหงหรอกครับ M16 ยิงพุนทั่วล่างยังไม่เข้าสักนัด พันจมูกโดนนะเอา1,500 บาท 1,500 บาท พี่พิสิทธิ์ปิดเรียบร้อยครับ1,500พออี อันนี้เอา 4,500 พออีบมสี่หน้าพออี 4,500 4,500 พี่จอร์จคิง ประธานพรหลวงพ่อขอมวัดไผ่โลงวัว 3,000 บาท ประธานพรหลวงพ่อขอมวัดไผ่โลงวัว 3,000 บาท เอาว่ากิ่งประธานพรแบบนี้มีพ่อขอมกับพ่ออินวัดโบสถ์ พ่ออินเป็นหมื่นเก่งไม่แพ้กัน เนี่ยครับเหรียญสร้างชื่อพ่อออสเหรียญหนุมานปี19เป็นเหรียญที่ รถชนไม่ตาย โดนยิงไม่ตายโดนแทงไม่เข้า
3,000เป็นพี่ องค์ค่ะ
พี่จตุพงศ์ พระหลวงพ่อขอม นะครับแขวนนะครับ ไม่งั้นผมจะเก็บพระพ่อขอมเยอะเหรอครับพ่อขอมเก่งมากครับ เหรียญหนุมานพ่อออสเป็นเหรียญสร้างชื่อหลวงพ่อออสเนื้อทองคำมีเหรียญเดียว เนื้อเงินเหรียญละ50,000นี่คือเหรียญหนุมานที่สร้างประสบการณ์ไม่ได้ต่างจากหนุมานเพราะกวยไม่ได้ต่างจากมหาปราบเพราะพินครับ
พี่วิจิตรค่ะ
1,900พี่พิสิทธิ์ นี่ครับ เหรียญนี้สวยผิวเดิม นางกวักพ่อแพร นางกวักรอ หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง ปี95นี่ นางกวักรอหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี2495นะครับ เอา 4,000 พี่จตุพงศ์ 4,000 บาทครับ เอาแค่นี้นางกวักพ่อแพร เหรียญปี17วัดบางขุนพรหม พ่อแก้วแม่แก้ว ทองแดงมันปูก็ว่าแพงแต่ท็อปสุดต้องยกให้กระไหลทอง นี่ ใช่ครับพี่มั่นปรับใจจากสุดยอดนะ นี่ นะเอาเป็นว่า เหรียญทองแดงก็แพงแพงแพง ถ้าท็อปสุดจะต้องกระไหลทอง เอา 4,000 ใส่ไข่ปลาก่อนตัวเลขเดียวกันลืมไปแต่เอาเนี่ยเอา 4,000 บาท ทองแดงยัง 5-6,000 ใช่ไหม พี่จอสคิง พี่ชัยสมมาเลยอะไรที่เป็นราคาพระตลาดนะ พี่ชัยสมมาเลยครับไม่เคยรอช้า รายการนี้เป็นพี่จอสคิงใช่ไหม ปิดตาองค์เนี้ยนะ เป็นปิดตาในตำนานอีกหนึ่งหลวงพ่อใครตอบถูกมั่งว่าที่ไหน ใช่ เป็นปิดตาในตำนาน เป็นอาจารย์พ่อแก้ว พ่อช่องลม แปดริ้วฮะ เอาไว้มหาชัยได้ไหม ยาวยาวถ้าไปแปดริ้วเลยเอาไว้มหาชัยได้ไหม เนื้อเป็นเนื้อผงคุกลัก ก็ผมบอกว่าเป็นพระในตำนานอ่ะ หยิบขึ้นมาหลายๆคนยังตอบกันไม่ถูกอ่ะอ้าวไม่ได้ขายแล้วครับหายาก พ่อนินวัดตึกมหาชัย นะปิดตา นะหลวงพ่อนินวัดตึก มหาชัย ประเมินราคาไม่ได้ไม่มีถูกหรือไม่มีแพงเพียงแต่ว่ามีตังเป็น10 ล้านก็ไม่มีพระแบบนี้ ให้ซื้อแค่นั้นเองฮะ ก็ โอ้พระเหล่านี้ ยิ่งซื้อถูกยิ่งต้องเก็บ เหรียญโก แม่ อาปากก้า เหรียญหลังลายเซ็นพ่อเงิน หลังลายเซ็นพ่อเงิน 2,200 ครับพี่ทวี เนี่ยพ่อเงินดอนยายหอมเขาไปแยกนิยม3ขอบก็แล้วแต่ฮะ1 2 3แต่ผมไม่แยกแต่เขาแยกกันก็บอกให้ว่าเผื่อมีใครบอกอยากได้แบบแยกอันนี้เป็นนิยม3ขอบ ส่วนอันนี้ วงเดือน เห็นไหมฮะวงเดือน คืออะไร คือรอบเหรียญเนี่ย เห็นไหมมีเส้น กึ่งบล็อกเป็นวงเดือน นะครับเพราะเงิน เหรียญนี้บล็อกวงเดือนหายาก เอาโอ้โหสภาพสวยแบบนี้เอา 3,800 โอ้สวยไหมปิดกันมาเต็มแล้วฮะบล็อกวงเดือนเพราะเราไม่ค่อยเจอ เหรียญโก สุดท้าย สวยไหมสวย นี่ เหรียญโกปี11โอ้โห ห่วงลีหูเล็กแทบจะ เท่ากับห่วงเลย เหรียญนี้ นะครับ ไม่กล้าออกจากซองเพราะสวยมากเอา 4,000 สีพิสิทธิ์ปิดเรียบร้อย